เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast สวัสดีครับ ผมตีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Nerd Learner Podcast สวัสดีครับผม ว่าจะไม่พูดแล้วก็ไม่ได้นะครับ กับกระแสของซีรีส์ Squid Game นะครับ ที่มาแรงมากในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมก็หลายๆคนน่าจะดูกันไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วซีรีส์นี้เนี่ยเป็นประเภทซีรีส์แนวที่ผมไม่ถนัด แล้วก็ปกติผมจะไม่ชอบดูแนวนี้นะครับ พวก Survival พวกแล้วมันก็ออก dark ๆนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ แต่ด้วยช่วงนี้นะครับ เหมือนผมติดซีรีส์ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยอ่ะลองดูสัก อี พี สอง อี พี ดูซิว่าเออมันมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราจะดูไหวไหมอะไรเงี้ยเราจะทนได้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับ เข้าใจว่ากระแสของซีรีส์นี้เนี่ยค่อนข้างหลากหลายมากนะครับ แต่ว่าโดยรวมผม ผมถือว่าโอเค ผมถือว่าทำได้ดีนะครับ ถือว่าถือว่าเป็นซีรีส์ที่ทำได้ดีนะครับ แล้วก็ก็โอเคเลยแหละ story อะไรต่างๆนะครับ แม้ว่ามันจะเสียงแตกก็ตาม แต่ว่า เราก็ทำให้ผมดูได้จนจบนะนะครับ มีหลายๆจุดเหมือนกัน ก็ ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ก็ผมคิดว่าในแต่ละตอนก็มีอะไรให้ลุ้นนะครับ มี มีอะไรให้ครุ่นคิดนะครับผมก็ ถือว่าทำได้ดีเลยแหละ วันนี้ที่มาแชร์เนี่ยอาจอาจจะ spoil นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูนะครับ ก็ยังไงแนะนำอาจจะลองดูซีรีส์นี้ไปก่อนนะครับผม คือจริงๆแล้วประเด็นของซีรีส์นี้เนี่ยหลายคนจะพูดประมาณว่าเฮ้ยเกมมันไม่มีชั้นเชิงเลยนะ เกมมันแบบง่ายๆ baby มาก มันไม่มีอะไรนะครับ แต่แต่พอผมไม่ได้ดูซีรีส์นี้ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวซีรีส์เองอาจจะไม่ได้โฟกัสกับเกมจ๋าๆขนาดนั้น แต่เหมือนใช้เกมเพื่อ เป็นเครื่องมือให้เราเห็นมากกว่าว่าลึกๆแก่นแท้ของมนุษย์เป็นยังไงบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นผมผมก็กลับมองว่าเป็นอะไรที่ดีเมื่อทำเกมให้ง่ายเนี่ยทำให้ในแง่มุมของ emotion แง่มุมของ interaction ระหว่างบุคคล ความสัมพันธ์ เวลาแบบเจอเงื่อนไข อะไรต่างๆที่มันบังคับ แล้วเป็นอะไรที่ง่ายๆเนี่ย เราจะเห็นว่าแบบเราจะรอลุ้นแล้วรอดูว่าเออแต่ละตัวละครอ่ะ เขาจะเอาตัวรอดยังไง เขาจะทำยังไง เขาตัดสินใจยังไง เขาคิดอะไรอยู่ ซึ่งทำให้ด้านของ emotion กับความเป็นมนุษย์ และไม่เป็นมนุษย์เนี่ย ผมว่ามันเปล่งออกมานะครับ น่าจะเพื่อชูโรงตรงนี้จริงๆ ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยผมกลับมองว่า ก็ทำได้ดี แล้วก็ด้วยสไตล์ของซีรีส์เกาหลีเนี่ย ผมว่าก็ก็ทำตัวนี้ได้ได้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว นะครับ จริงๆแล้วตั้งแต่ อี พี แรกเนี่ยนะครับด้วยด้วย อี พี แรกที่เปิดมาส่วนตัวผมไม่ชอบพระเอกเลยนะครับคือพระเอกเนี่ยเขาวางเป็นแบบสไตล์แบบ loser นะครับคือเป็นแบบคนขี้แพ้นะครับเหมือนไม่มีอะไรเหลืออยู่ในชีวิตอ่ะใช่ไหมครับคือแบบวันๆก็เอาแต่พนันเป็นหนี้หัวโต คุณแม่ก็ไม่ไม่ดูแลนะครับอายุมากแล้วก็ไม่มีใคร เรียกว่ามีแต่คนแบบเป็นภาระให้กับทุกคนว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็แม้แต่แบบลูกสาวตัวเองลูกสาวตัวเองก็ยังแบบ คงแอบเอื่อมนิดนึงมั้งอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็คือ loser เต็มเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันอันนี้แต่ผมก็เข้าใจแหละว่านี่คือ สาเหตุที่มันปูเรื่องออกมาแล้วแต่ตัวตัวเรื่องเขาก็มี dynamic ค่อนข้างดีหลังจากนั้นก็พาเราไปรู้จักกับเพื่อนของพระเอกนะครับที่ที่เหมือนเป็นพี่น้องอ่ะนะครับเปรียบเปรยเหมือนคำหนึ่งที่แบบผมว่าโดนมากแปลออกมา อ่าความหวังของหมู่บ้านคือจบการศึกษาอย่างดีแบบโอ้โหทุกคนพูดกับเขาดีมาก แต่สุดท้ายแบบมาอยู่ร่วมกันในเกมอะไรเออมันเกิดอะไรขึ้นชีวิตสองคนนี้ที่แบบ เฮ้ยจุดเริ่มต้นจากเหมือนแบบหมู่บ้านเดียวกันอะ แล้วเติบโตแบบแตกต่างกันแบบสิ้นเชิงคนนึงคือแบบโอ้โหขึ้นไปอยู่ในจุดที่เรียกว่าแบบ นี่แหละคือแบบ dream อะ กับอีกคนนึงคือ loser แล้วก็กลับมาเจอกันในเกม ผมว่าคือ set up ของเกมอ่ะเฮ้ยผมว่าทำได้ดีนะมันมีหลายหลายๆ dynamic นะครับ แล้วเกมนี้มันผมว่ามันมันสะท้อนแน่นอนละมันสะท้อนเรื่องสังคมสะท้อนเรื่องชีวิต นะครับผมถ้าถ้ามองดูอย่างอย่างเกม เกมสองเลยละกันนะครับถ้าเป็นเกมสองเนี่ยผมว่า หรือผมไม่แน่ใจเกมไหนเกมขนมเนาะ ขนมอย่างเงี้ยคือแบบ มันก็เหมือนไม่แฟร์ใช่ไหมแบบเอ้ยพระเอกได้อันที่ยากที่สุดแต่ว่าเป็นเกมหนึ่งที่ผมแอบลุ้นนะผมว่าแบบเหมือนเรารู้ว่าเพื่อนของพระเอกเนี่ยเขาน่าจะรู้ว่าจะเป็นเกมอะไรตอนที่เขาเลือกสามเหลี่ยมแต่แต่ผมก็ยังแอบสงสัยอยู่ว่าเอ้ยเพราะอะไรที่เขาแบบ เออให้ทุกคนกระจายออกไปหรือณนาทีสุดท้ายเขาเลือกที่จะไม่แชร์ อันนี้ผมก็ยังแอบสงสัยอยู่ นะครับแต่ว่ามันก็เปรียบเปรยเหมือนกับชีวิตคนเราอะครับใช่ไหมครับว่า จริงๆแล้วผมผมชอบนะคือเราไม่รู้อะว่า เราจะได้อะไรในชีวิตนะครับคือในในเกมชีวิตเนี่ยเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างมันไม่มีใครบอกกฎกติกาทุกๆอย่าง นะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ชิ้นไหนแล้วเราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเขาจะให้เราทำอะไรหรือมันจะเป็นอย่างไร นะครับหรือบางบางทีเราเกิดมาเราก็เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เป็นวงกลมสี่เหลี่ยม อ่าดาวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมว่ามันสะท้อนว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราได้อ่ะเออเราทำอะไรกับมันมุมมองของเราเป็นยังไงบ้างแล้วผมเห็นพระเอกอ่ะคือแบบ เออเขาไม่ได้รู้สึกว่าที่เขาได้ล่มอ่ะ แล้วแล้วมันทำให้เขาท้อหรือมันทำให้มันยาก แต่เขาก็เขาก็จดจ่อที่จะทำตรงนี้ ให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แบบ หาวิธีแก้ไขปัญหาจนถึงวินาทีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็รอดมาได้แล้วแล้วผมว่ามันเซอร์ไพรส์เพื่อนของพระเอกมากที่แบบโอ้โห คือเขาได้สามเหลี่ยมอ่ะเออแล้วเขาเห็นแบบเฮ้ย พระเอกรอดมาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยครับเอออันนั้นอันนั้นผมว่ามันเป็น dynamic ที่น่าสนใจนะ คือเกมมันมันทำให้มองแบบสเปกตรัมอะว่าแบบ คือพระเอกเหมือนเป็นตัวแทนของคล้ายๆกับคนดีแต่มันก็เทาๆอยู่ดีอะกับเพื่อนของพระเอกเหมือนแบบผ่านโลกมาเยอะแล้วเขาทำอะไรมาก็ไม่รู้แต่ว่าเขามองแบบค่อนข้างเลือดเย็นหน่อย นะเราจะเห็น dynamic ของแบบที่เขาเริ่มหลังๆเขาเริ่มเหมือนแบบประจันหน้ากันกับวิธีการและการตัดสินใจ ของทั้งคู่เนี่ยผมว่ามันมันช่วยเราขบคิดได้พอสมควรเลยทีเดียวแหละนะครับ ถ้าเป็นเกมอะไรที่ผมไม่ชอบมากที่สุดก็คงจะเป็นเกมหมากรุก คือหมากรุกผมรู้สึกว่ามัน chance ที่สุดแล้วอะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันคือมันมีแค่กระจก สองใบแล้วก็ให้เลือก ใช่ไหมครับ แล้วผมก็รู้ว่ามันแบบมัน chance มากๆคือ ห้าสิบ ห้าสิบอะจะอยู่หรือจะตายอะไรประมาณอย่างนั้นคือคืออันนี้คือเปิดมาไม่ค่อยชอบเกมนี้แต่ก็เป็นหนึ่งในเกมที่ผมก็เข้าใจนะในสไตล์ของ Series มันเป็นหนึ่งในเกมที่ผมว่าทำได้ลุ้นมากที่สุดแหละลุ้นตั้งแต่เลือกของลำดับแล้วก็สุดท้าย เลือกในส่วนของกระจก แต่ถ้ามองในมุมมองของชีวิตก็เหมือนกันเราไม่รู้อะ ว่าสุดท้ายแล้วแบบ สิ่งที่เราเลือกณตอนนั้นอะจะส่งผลกระทบอย่างไรในอนาคตแล้วเราก็ไม่รู้จริงๆว่าตัวเลือกที่เราเลือกอยู่ในแต่ละตัวเลือกอะเออผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงบ้าง นะครับการที่เราเลือกเรียน สาขาหนึ่งเลือกเข้ามหาวิทยาลัยเลือกไม่เรียนเลือกไม่เข้ามหาวิทยาลัยนะครับมันก็คือการเลือกทั้งนั้นนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยแต่ละเกมผมว่ามันสะท้อนเรื่อง trust ให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลาว่า ความไว้วางใจ มันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับคนที่เราดูเหมือนจะไว้วางใจมากที่สุด เขาไว้วางใจเราจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับหรือมันแบบเชื่อถือกันได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะผมก็แอบลุ้นมากนะตอนที่แบบอยู่ในเกมกระจกที่พระเอกจะเลือกกระจกอันแรกอ่ะแล้วเขาลืมไปว่าทุกๆคนที่นำหน้าเขาอ่ะเขาเลือกใบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็มี เพื่อนเขากระซิบบอกมา ก็ไม่แน่ใจว่าที่กระซิบออกมาเนี่ยหวังดีหรือหวังร้ายอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มาถึงเกมตัวที่เป็นลูกแก้ว ผมอาจจะเบบีเนาะเพราะว่าเออมันหักมุมสำหรับผมละกันคือ เออเขาใช้วิธีแบบคือมันเดินหน้ามาหลายเกมแล้วถูกไหมคือคือมันก็ค่อยๆบิวมาแล้วอะเราเริ่มรู้จักตัวละครคนในเกมเขาก็เริ่มสนิทกัน แล้วอยู่ดีๆก็ให้มาแบบฆ่าคนที่เราเลือกแล้วก็เรา สนิทแล้วเราไว้ใจมากที่สุดอะ บางคู่ทำสัญญงสัญญากันไว้โอ้โหบางคู่ดูแบบโอ้โหเป็นทีมดีมาก แล้วอยู่ดีๆต้องมาสู้กันเองโอ้ผมชอบผมว่าแบบคือคืออย่างที่บอกคือ Squid Game มันไม่มีอะไรอะแต่เพราะมันไม่มีอะไรนี่แหละมันโชว์ด้านของ Human Dynamics อะแล้วผมว่าเป็น เป็นหนึ่งในเกมที่ผมแบบเออแอบลุ้นมากๆเลยว่าเฮ้ย มันจะเป็นยังไงวะแต่ละคู่ สุดท้ายแล้วแบบเขาจะหักเหลี่ยมกัน คือตัวตนน่ะ ณ เวลานั้นของสัญชาตญาณของมนุษย์ที่จะต้องเอาตัวรอด แล้วก็ เออ เขาจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาจะมีวิธี resolve ยังไงอะ แต่แบบสิ่งที่ผมเห็นนะ สุดท้ายแล้วผมว่าแบบ ถ้าให้มองคือ Series นี้เราเห็นว่า คือในสถานการณ์ต่างๆอะ แม้ว่าผลลัพธ์ออกจะเหมือนกันอะ แต่วิธีการอะ มันแตกต่างกัน และมุมมองของแต่ละคนก็แตกต่างกัน โดยเฉพาะสุดขั้วที่ผมยกตัวอย่างอย่างพระเอกกับเพื่อนนางเอก แต่เราจะเห็นอะ เออ ว่า ว่าสุดท้ายแล้วอะ เป็นยังไงกันบ้าง เขาตัดสินใจยังไง ความเป็นมนุษย์เป็นยังไงบ้าง แล้วบางทีอะ ผมว่า Series นี้ด้วยการที่เขา ตอนจบในเกมนั้นอะ เขาโชว์ให้เห็น เขาเลือกอะ คือเกมมันเลือกได้ แต่ไอ้เกมสุดท้าย ที่ ที่เขาพนันว่าผู้ชายที่อยู่ริมถนนบนทางเดินอ่ะ จะหนาวเหน็บตายไหม โดยที่ไม่มีใครมาช่วย ไม่มีใครเหลียวแลหรือเปล่า สังคมเราวันนี้เนี่ยเป็นสังคมที่แบบ ต่างคนต่างอยู่ แบบมันมืดมนสิ้นหวัง อย่างที่ทุกคนคิดไหม หรือมันยังมีอะไรดีอยู่ อันนี้ผมแอบชอบนิดนึง อย่างน้อย Series นี้ยังให้เห็นว่า เออ จริงๆแล้วมันยังมีความหวังอยู่ มันยังมีด้านดีอยู่นะ แล้วในเกมใน ใน Marvel เกมกลับมาเกมลูกแก้วอ่ะ ก็ได้เห็นเหมือนกันว่า เออ หลายๆคน เขาก็ยอมสละ สละชีวิตตัวเองนะ มีคู่หนึ่งอย่างเงี้ยครับ ที่เขาบอกว่า เออ ฉันออกไปจากที่เนี่ย ฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันอยากจะทำอะไร แต่เธออะรู้แล้วว่าเธอจะทำอะไร วิธีการ resolve ของเขาในช่วงเวลานั้นคือ ใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งคุยกัน แล้วเล่นเกมในสามนาทีสุดท้าย แล้วเขาก็เลือกที่แบบปล่อยลูกแก้วของเขาเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งชนะ อะไรแบบเนี้ย หรือเราแม้แต่เกมสุดท้ายอะ เราเห็นว่า สู้กันมาแบบเต็มที่แบบหักหลังเพื่อนก็แล้วอะไรก็แล้ว สุดท้ายเลือกที่จะจบชีวิตตัวเองเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งชนะ ผมว่าเกมนี้มันแบบ หลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ยการตัดสินใจอะไรมันไร้สาระมากเลยอ่ะมันช่างไม่มีเหตุผลมันช่างแบบไม่เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมกลับมองว่าแบบ ถ้าเรามองดูในโลกปัจจุบันอ่ะ แล้วเราอาจจะมองในมุมมองของคนธรรมดาแต่มันก็จะมีแบบหลายๆคนที่คิดอะไรที่แหวกแนวที่เราแบบมองเหมือนกันว่าแบบมันไม่ใช่มันไม่น่าจะคิดอย่างนี้แล้วในสถานการณ์ที่กดดันด้วยอารมณ์ด้วย ความเป็นความตายด้วยเกมด้วย สารพัดอย่างแล้ว background ของชีวิตเขาแล้วอะไรของเขาอะไรเงี้ย คือผมกับว่ามันก็ทำให้มัน real ระดับหนึ่งเหมือนกันนะมัน real ตรงที่ว่าเออ ใครจะไปคิดตามเหตุผลนะถ้าเราอยู่ในจุดที่เราแค่คิดเราก็คิดตามเหตุผลแต่พอเราทำแล้วเราจะพบว่าชีวิตเราวันนี้เนี่ย เออมันไม่ได้มันทำโดยมักจะไร้เหตุผลหรือไม่ใช่เหตุผลนะสักส่วนใหญ่หรือมันอาจจะเป็นความคิดชั่ววูบออกมาเรายังมีความรู้สึกเลยว่าเออบางช่วงเรารู้สึกเราทำไมเราทำไปแบบนี้วะทำไมเราโง่ขนาดนี้วะทำไมเรา เราไปตกหลุมอะไรได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยใช่ไหมใช่ไหมครับผมว่ามันมันตรงนี้แหละที่แบบ Series มันสะท้อนความเป็นมนุษย์ และความไม่เป็นมนุษย์ออกมาได้ดี แล้วก็เปรียบเปรยเรื่องคนให้เราชวนคิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบ ด้อยค่ามองในเรื่องของ เป็นคนเป็นแค่เงิน นะครับอย่างการที่เราได้เห็นว่าเออคนหนึ่งเสียชีวิตไปก็ ก็คือได้ก็ตีและมูลค่าของคนนี้เงินเท่านี้ก็ปล่อยเงินลงมานะครับหรืออาจจะตีความในเชิงของมูลค่าอวัยวะที่ขายได้ หรืออาจจะตีความว่าเออคุณก็เป็นแค่ม้า ในเหมือนในเกมพนันอะไรประมาณอย่างเงี้ย นะครับ ผมว่า happy นะผมว่าแบบเขามี portrait หลายอย่างมีหลายเรื่องมีหลายเงื่อนงำ ทั้งในเชิงของตำรวจที่มาสืบสวนจะเป็นยังไงพี่ชายเขาอะไรยังไงเบื้องหลังอะไรยังไงแล้วหลังจากที่จบเกมแล้วเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออ Series มีการพูดต่อว่าเออคุณได้รับเงินมหาศาลแล้ว คุณจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับพระเอกเขาจะทำยังไง ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกๆคนคิดยังไงนะครับแล้วก็มองเห็นอะไรกันบ้างก็ ยังไงก็มาแชร์กันได้นะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast.